สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พบกับปลากัดป่าของเรานะครับ ตัวแรกนะครับ จะเป็นปลากัดป่าเป็นนาคอีสานครับผม ตัวนี้ จะมีลักษณะเป็นลำตัวออกสีดำนะครับ แล้วก็มีลายสวยๆเลยนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นปลากัด นาคอีสานนะครับ หางสวยๆเลยครับ ตัวที่สองครับ ตัวต่อมาครับ อันนี้เป็น อีสานม่วงครับ อีสานม่วง ลำตัวจะออกสีม่วงๆเลยครับ อันนี้ สวยแผ่สวยครับตัวนี้ครับ ตัวจริงสวยกว่านี้ครับ ตัวจริงสวยกว่าเยอะครับ นี้ถ่ายมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี้เราพามาดูปลากัด ป่ากันนะครับ ว่าแต่ละตัวความสวยจะเป็นยังไงอ่าแต่ละตัวแตกต่างกันยังไง ตัวต่อมาอันนี้จะเป็น อ่าตัวนี้ยังเป็นม่วงอยู่นะครับ ยังเป็นม่วงอยู่ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาอันนี้จะเป็น อีสานน้ำเงินครับลำตัวจะเป็นสีน้ำเงินครับ ปลายหาง สีแดง ลำตัวน้ำเงินเข้มครับ ปลายหางสีแดงตะเกียบ สีแดงครีบแดงอย่างเงี้ยครับ อันนี้ยังตัวเล็กอยู่ครับ ฟอร์มยังเล็กอยู่ครับตัวนี้ สวยๆนะครับตัวนี้ อ่า พอดูตัวนี้เสร็จอ่ะเรามาดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปเป็น ปลากัดป่ามหาชัยนะครับ ตัวนี้ปลากัดป่ามหาชัย ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ สวยๆหางกลางใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้ เป็นปลากัดป่ามหาชัยครับผม